เดี๋ยววันนี้พ่อจะมา บอกวิธีการทำกระถางให้เรียนรู้ไว้ บางทีหนูอาจจะยังไม่มีแรงพอแต่ ให้ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้โอเคไหมวิธีการทำกระถางยางรถยนต์มันก็จะง่ายๆเราได้ยางมาปุ๊บ เราก็มาทำ เช่นเห็นไหมก็วาดไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมทำเป็นกลีบ โอเคกลีบเสร็จรอบๆรอบๆอยากได้กลีบยังไงเท่าไหร่ก็ จัดการเลย วัดให้ได้ระยะ ก็มากรีดเลยครับกรีดตามเส้นปึ๊บเลย นี่จุ่มน้ำแป๊บน้ำผงซักฟอกอะไรต่างๆได้หล่อลื่น แล้วก็กรีดไปอย่างนี้เลย กรีดมา อาชีพทุกอาชีพเราเรียนรู้ไว้มันจะดีที่สุดนะลูก ทั้งเราจะได้ทำได้มีโอกาสไปสร้างงานสร้างอาชีพติดตัวไว้ เรียนรู้ติดตัวไว้ เราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงเข้าใจไหม ก็เรียนรู้ไว้ พ่อทำหนูอาจจะไม่ได้ทำแบบพ่อก็ได้แต่ในอนาคต อาจจะได้ทำก็ ถ้าไม่ได้ทำขายทำอะไรก็อาจจะได้ทำไว้ มีบ้านมีครอบครัวตัวเองมีบ้านก็ไปปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆนะ ที่ ติดตัวอะไรก็แล้วแต่เราได้เรียนรู้ และมีวิชาติดตัวไว้ เราจะไม่อดตาย โอเค เราจะไม่อดตาย นี่แล้วก็กรีดไปอย่างนี้เลย ไป ไปไป นี่ กรีดจุ่มน้ำไปเลยเพราะถ้าเราไม่จุ่มน้ำ ใบมีดมันจะไม่ลื่นมันจะไม่ลื่นเป็นน้ำครับน้ำผงซักฟอกอะไรต่างๆผมก็ต้องจัดการปาดน้อยให้มันขาดจากกัน ก็จะเริ่ม ได้แล้ว นี่ เห็นป่ะครับ พอเข้าใจนะพอเข้าใจนะแต่ว่ายังเด็กเกินไปเรียนรู้ไว้ก็ไม่เสียหายการใช้มีดอะไรอันตราย ต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้มีด เรียนรู้ให้เป็นอาชีพเรียนรู้ให้จดจำจะสร้างอาชีพได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเองนะ ใช้ยังไงเขามันก็จะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวดีทำไมไอ้ยังอันนี้ อย่าทำแบบนี้ พ่อเอาข้างในออกนอก ดูวิธีการขึ้นตะเกียบที่พ่อทำไว้ให้อยากให้หนูไปเห็นนั่นแหละ ลองไปไหม ตอนนี้หนูยังไม่มีแรง ยังไม่มีแรงอ่ะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวพ่อทำให้ดู คิดอย่างนี้เลย คิดมา พลิกมาแล้วก็เราเอาลงมาเหยียบเอากล้องมากล้องมากล้องมา ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บขัดลงเราต้องเหยียบตรงนี้อีกทีนึง โอ้ยเอ้ย เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ สวยไหม ไอ้ตัวนั้นเอามาให้พ่อ เป็นฐานมัน เอาละ เป็นฐานเอาไม่รู้ ยิงสกรูเอาสกรูมาสกรูมาสกรูมา เอาทีละตัวให้พ่อ เอาละตอนนี้ เราก็จะได้กระถางแบบสวยๆงามๆโชว์ให้เขาดูหน่อย หนู วันนี้พ่อทำให้เห็นพ่อทำให้ดูเรียนรู้ โอเคนะเดี๋ยวโตกว่านี้เดี๋ยวพ่อจะให้ใช้มีดกรีด เดี๋ยวลองมีแรงปุ๊บพ่อจะลองให้พลิกให้กลับดูเนาะนั่นแหละ อาชีพทุกอาชีพ มันมีความสำคัญเสมอ เราต่อยอดได้ทำอะไรได้ เราก็ทำ ศึกษาไว้ เรียนรู้เยอะๆเรียนรู้วิชาชีพอะไรที่มีโอกาสเรียนรู้เยอะๆครับเราก็จะไม่อับอายเนาะ เข้าใจไหมหันหน้า คุยกับกล้องเลยเข้าใจไหมครับ ยกมือหนูจะสู้ สู้แรงๆสู้สู้ สู้สู้